สวัสดีครับ สวัสดีคนดูด้วยนะฮะ วันนี้ อยู่กันในเกม เขาเรียกว่าอะไรวะ Scrap Mechanic นะฮะ มา เราว่าวันนี้เรา เกมหลายๆเกมก็เล่นไม่ค่อยจบนะ ก็ขยัน เล่นเกมใหม่ด้วยกัน ชึบ ไม่รู้ว่าเสียงเอฟเฟกต์ ไม่ใช่เอฟเฟกต์เนี่ยเสียงเกม ไหนวะ audio โอเค ไป เราต้องมา ดับไฟนะฮะ คือเกมนี้ก็ผมมีไปเล่นมานิดนึงนะ ไปเล่นเรียนรู้ ระบบเกมมานิดนึงว่า ต้องทำอะไรยังไงแต่ว่าก็ไม่เยอะฮะไม่เยอะไม่เยอะ ไป test มานิดๆหน่อยๆฉะนั้นก็ เรามาเรียนรู้ทุกๆอย่างไปก็ใกล้ๆกันนะกันเนาะ ไปเรียนรู้ทุกอย่างมา พอๆกัน เอ๊ะตรงนั้นผมไม่เคยสำรวจว่ะขอไปดูแป๊บหนึ่ง อะไรอ่ะ อ๋อ เป็น ที่ปลูกผัก อ่ะ ก็เก็บไปนั่น สำหรับใครที่ไม่เข้าใจเกมนี้นะฮะ ไม่เป็นไรเพราะว่า ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน เก็บเอาไว้นี่ Packing Light เอาไว้ด้วยเผื่อต้องใช้ ล้อ เกมนี้คลิกขวาจะเป็นการเก็บของนะฮะคลิกขวาค้าง ขวาค้างจะเป็นการ เขาเรียกว่าอะไรนะเก็บของ ไม่เอาแล้วกัน เพราะว่าที่ผมต้องเก็บเมื่อกี้ตอนแรกผมไม่รู้ว่ามีตรงนั้น ที่ผมต้องเก็บก็คือเผื่อไปทำอันนี้มันคือ สิ่งที่เราต้องเอาไว้ทำรถที่เขาจะสอนเราทำรถตอนแรกสุดเลย เนี่ยเพราะเขามีน้ำมันแถมมาให้ด้วย วับเข้าไป ตอนนี้เขาบอกว่า quest เราเนี่ยก็คือ Active Ship ใช่ไหม แต่ว่า quest รองเนี่ย Your First Car ก็คือเขาบอกว่าให้เราสร้างลิฟต์มาก่อน แปะแปะไปอย่างนี้ปุ๊บ ใช่ไหมแล้วเขาก็ให้เราเอาอันเนี้ยนี่ฮะนี่ฮะ ครับแปะอย่างนี้เขาก็จะบอกว่าเราจะต้องสร้างรถยังไง ฉะนั้น Active Car เอ้ยไม่ใช่ Active Car อะไรวะ อ่ะนู่นฮะมันมีจุดบอก จุด quest บอกว่าเราต้องไปที่ไหนมั่งส่วน พวกกล่องพวกนี้ครับตามทางถ้าเจอก็ตีเก็บไว้นะฮะเพราะว่า มันจะ drop ของ drop นู่นนี่นั่นมาช่วยในการใช้ชีวิตเราพอสมควรเลย นี่ฮะเนี่ยได้ล้อแล้วผมก็ไม่ต้อง craft เองละ เนี่ยผมตอนนี้ผมมี3ล้อ มี3ล้อ จริงๆจะบอกว่าได้รถ1คันแล้วก็ใช่นะ แต่เมื่อกี้มันเท่าที่เห็นนะรถต้องใช้4ล้อนะครับ เกมนี้หลอดน้ำและอาหารแยกกันนะฮะแต่ว่า เวลากินพวกผักผลไม้หรือว่าเครื่องดื่มอาหารอะไรก็ตาม มันจะค่อนข้างแยกกันนิดนึงฉะนั้นก็ดูดีๆก่อนนะฮะ เฮ้ยตกใจ ก็ ในเกมนี้จะไม่เชิงเป็น monster นะฮะในเกมนี้จะเป็นหุ่นยนต์ ถ้าเราเจอหุ่นยนต์เนี่ยวิธีสู้ที่ดีที่สุดนะครับก็คือการแบบค่อยๆค่อยๆไม่ใช่ว่าถอยหลังยาวๆนะแบบตีแล้วก็ค่อยๆถอยอะฮะตีแล้วก็ค่อยๆถอย เดี๋ยวผมให้ดู1 2ถอย แล้วก็หวดอีกทีนึงสำหรับตัวเล็กๆอย่างนี้นะฮะ มีไหมวะ ไหนวะอ๋อนี่ไงดูห1 2อ้าวโดน <laughs> โอ้ย อ๋อสิ่งสำคัญอีกอย่างนะครับนี่คืออันนี้ นี่ เราก็ refine กด E ค้างนะฮะกด refine ไปเลยก็คือ มันจะทำการแยกนะครับได้scrap metal box มา ซึ่งไอ้ scrap metal box เนี้ย ค่อนข้างสำคัญนะสำหรับช่วงต้นเกมที่เรายังทำอะไรได้ไม่ค่อยเยอะ มันให้เขาเรียกว่าอะไรนะมันเอาไปทำเกือบทุกอย่างเลยอะไอ้ scrap metal box เนี่ย อ่ะไหนๆเราก็ขึ้นมาละ ยังมีอันที่ยังไม่ได้ใช้อะ มันจะมีข้างบนนะอีกนิดนึงนะฮะขึ้นไปสำรวจกันได้ นี่ในน้ำ อ๋อมะเขือเทศนี่ค่อนข้างดีนะเพิ่มทั้งอาหารและน้ำในเวลาเดียวกัน เปิดกล่อง นี่น้ำมัน เพราะเดี๋ยวเราจะทำรถกันนะฮะรถค่อนข้างใช้น้ำมันเยอะพอสมควร อ๋อนี่ฮะนี่เขาจะมีบอก นี่ถ้าเกิดว่าอาหารหรือ น้ำหรืออะไรพวกนี้ลดเนี่ยเราก็หรือเลือดลดเราก็ถ้าเลือดลดเราจะเติมเลือดด้วยการที่ค่าความหิวกับน้ำเรามันจะลดลงนะฮะ ซึ่งมันจะลดเยอะกว่าปกตินั่นเอง แล้วเราก็มาถึงหน้านี้พอดีเราก็เอาแบตที่เราได้มาเมื่อกี้นะครับใส่เข้าไปเลย นี่เครื่องก็จะทำงานอันนี้ อ๋อมันฝาหลังวะ มันเดี๋ยวค่อยมาเก็บ เอ๊ะเขาบอกว่าให้ไฟล์Mechanic Station เอาไว้ก่อน โอเคมา เรามาทำรถกันดีกว่าฮะ เดี๋ยวเรา สคริปต์กันไปตอนทำเสร็จเลยแล้วกันเนาะ อ๋อมาฮะขอเสริมอีกนิดนึงครับ การที่เราจะสร้างรถได้ใช่ไหมนี่เมื่อกี้ผมประกอบมาหน่อยนึง คุณจะเห็นว่ามันมีตัวนี้มันคือเขาเรียกว่าในเกมมันใช้คำว่า bearing หรือว่าลูกปืนนะฮะ เราสามารถคราฟได้จากการที่เราเอา ไอ้นี่ฮะ metal scrap metal เนี่ย มาคราฟนะฮะแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็น craft bot อันนี้ใช่ไหมฮะ มันจะคราฟได้แค่ครั้งละ1อันซึ่ง ปกติเนี่ยเราควรจะไปที่ไอ เขาเรียกว่าอะไรนะ Mechanic Station แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมต้องทำนี่ ทำเครื่อง แล้วทำซีด 101 140 พอไหมวะ อันนี้ใช้20 20 40 ไม้พอ โอเค แต่ว่า ตัวอันนี้ไม่พอฮะ สักแป๊บท่านเดี๋ยวผมต้องไปหาเพิ่ม ฉะนั้น ก็ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวผมต้องทำอันนี้ด้วย Connect to ฮะ Connect to นี่ถือว่าจำเป็นมากๆเลยนะ คือถ้าไม่มี Connect to เนี่ย เราแทบทำอะไรไม่ได้เลยนะทุกคน โอเค เดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่าแมปมันจะเหมือนกันเลยแต่ ลองเดินดูก่อน เท่าที่รู้มาคือแมปนี้ใหญ่มากครับ แมปของเกมนี้คือค่อนข้างใหญ่ แต่ว่าแมปจะ ถ้าเล่นเยอะๆอาจจะจำแมปได้นะ อันนี้ไม่มีอะไร หิวน้ำไม่เฉย มา เรา มาดูเขาเรียกว่าอะไรนะ นี่เขาพอ เดินมาตรงเลี้ยวซ้ายมานิดนึงจะเจอนี่ฮะ มันจะเป็นเหมือน อาคารร้างอ่ะ เนี่ยมันจะมีหุ่นยนต์ไอ้ที่ถือซ่อมเนี่ย ไอ้ตัวถือซ่อมเนี่ยมันจะเดินมาใช่ไหม ให้คุณวิ่งใส่มันหนึ่งทีก่อนครับ แล้วก็พลาดไปหนึ่งที อุ๊ย มีมาเพิ่มเหรอ โอ๊ย โอเค จริงๆไม่ควรโดนนะเมื่อกี้ แต่ว่าก็นั่นแหละฮะ ประมาทประมาท ไม่เป็นไรหรอกเกมนี้จะ no damage ก็ยากอยู่ นี่เห็นไหมฮะ ไอแขนที่เราเจอข้างบนอะเราสามารถ drop จากไอหุ่นพวกนี้ได้ด้วย นั้นก็ฟาร์มที่มันนี่แหละ ตรงนั้นมีอีกตัว มา วัดปลาพนม โอ้ ไม่โดน แย่ละ โอ้ เอ้ย กระจาย กล่องข้างนอกนี่ก็ทุบให้หมดนะฮะ เพราะว่ามันได้ของก็โอเคนะ แต่ผมมองว่าได้ของค่อนข้างดีเลยแหละ เนี่ยได้น้ำมันเพิ่มอีกแล้ว ไอ้เมล็ดอ่ะไม่ต้องเก็บเยอะก็ได้ฮะ เพราะเดี๋ยว ตอนปลูกอ่ะ เดี๋ยวมันจะมีไอ้พวกนี้มาอีก โอเค อุ๊ เมื่อกี้ติดหินนะได้โดนไปหนึ่งที เก็บให้หมดเก็บให้หมด ตอนนี้ทุกอย่างมีประโยชน์กับเรามากๆ เอ้าได้ล้อมาอีกอันไม่ต้องคราฟเพิ่มแล้วเว้ย เยี่ยมไปเลย การฟาร์มมันมีประโยชน์อย่างเงี้ยนะทุกคน ถ้าเราแบบเดินดีๆนี่เราแทบไม่ต้องคราฟล้อเลยฮะ เราได้ครบเลย4อัน ถือว่าเจียมเจียม นี่ drop แครอท น้ำมาอีกหนึ่งกระป๋อง เราจะขึ้นข้างบนนั้นยังไงวะ เดินหาทางขึ้นก่อนนะแป๊บนะ ผมสงสัยไง ว่ามันจะมีทางขึ้นไหมวะ ไม่เห็นนะ เห็นทางขึ้นเดียวคือตรงนั้นอะ เนี่ยตรงเนี้ยแต่มันก็ไม่รู้จะขึ้นไอ้บนนู้นยังไงเว้ย เนี่ยพอขึ้นมาตรงนี้เอ๊ะ นี่ไง อ๋อมีทางขึ้นอยู่ข้างหลังเว้ย ใช่ปะ ถูกปะวะ ต้องไงต่อ อ้าว มาได้แค่เนี้ย เนี่ยข้างในมันมีของอะแต่แล้วเข้าไปไงอะ อุ๊ยล่วง กำลังงมอยู่ฮะ หาทางที่คิดว่าน่าจะขึ้นได้ ไม่ใช่ งัดเสาลงมาเลยได้ไหม <laughs> ก็มีแค่ต้องเข้าทางข้างหน้า อาจจะวิ่งกระโดดถึงก็ได้ช่างมันเถอะ เรากลับไปคราฟของของเราดีกว่า มา โอเคเราเหลือแค่ลดลงมาฮะ แล้วก็วางเครื่อง นี่แปะเข้าไป เครื่องนะฮะ สุดท้ายปึ๊บ โอเค ถึงเวลาเขาจะสอนเราเชื่อมนะฮะ อ่ะ ดูเขาให้เอาเขียวนี้มานี่ แปะ ชึบ แปะ ชึบ ต้องไปทางนู้น ทางนี้ขับเคลื่อนล้อหลังสินะ โอเค ชึบ ชึบ เรียบร้อย แล้วก็เอา อย่าลืมนะฮะ เอาพวงมาลัยมาใส่เครื่องเพื่อบังคับ อันนี้ต้องไปข้างหน้า ผมว่าอันนี้ก็ถูกแล้ว โอเค เราได้รถแล้วนะฮะ 1 คัน โอเค ฉะนั้นก็กด E เพื่อเติมน้ำมันเข้าไป ไป เราไปกันเลยดีกว่า เราไปหาไอ้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้ Mechanic Station กันเลยป่ะ ออกเดินทาง อ้อ ยกล้อ เดี๋ยว รถก็ได้อะ ยอมช้าก็ได้วะ ยอมช้าก็ได้ เพราะล้อมันสภาพนี้แหละ ก็วิ่งเองเร็วกว่าปะเนี่ย โอ้ย ถอด แปะไว้ เอา ไม่ไหวละ แปะ อ่ะ อ่ะ โอเค ไม้ไปด้วย ไอ้กล่องนี้ไม่ไหวแล้ว เดินดีกว่า <laughs> คนดูอาจจะสงสัยนะว่าผมทำเพื่ออะไร เห็นข้างหน้าไหมฮะ ข้างหน้ามี เขาเรียกว่าอะไรนะ นี่แหละ Mechanic Station ของเรา กับข้างซ้ายที่มีหุ่นอะไรก็ไม่รู้ ชุบ พอเราไฟล์ Mechanic Station เจอแล้วนะฮะ อ่ะ เขาบอกว่าให้หาทาง Active Mechanic Station ซึ่งมันอยู่ในนี้ ประตูบานที่2นะฮะ ตรงกลาง ปกติจะมีมอนอยู่ข้างในนี่ไง เห็นปะ เฮ้ย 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 มองไม่เห็น มองไม่เห็น โอเค มองไม่เห็น โอ้โห แตก โอเค ไอ้ที่นอนพวกนี้เรา save ได้เลยนะ ผมบอกไว้ก่อน อ่ะ นอน นอน นอนเพื่อ save ไม่เรียกว่า save ดิ มันเป็นแบบเซตจุดเกิดอะ มันเป็นการ save จุดเกิดไป คือสามารถมาเกิดตรงนี้ได้นั่นเอง นะฮะ ปุ๊บ ใส่เข้าไป นี่ไง ได้แล้วจริงด้วย โอ้โห ของ มีหลายอย่างที่เกินมาเยอะเหมือนกันนะ โอเค มารอดูกันฮะ ทิ้งลงมา จึ๊บ กด Q เพื่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ หมุนของอะ่ะ โอเค นี่ทีนี้เราก็ จริงๆไม่ต้องกลับก็ได้นี่หว่าก็ เครื่องก็คราฟใหม่ตรงนี้ใช่ไหม นี่ ตรงนี้มันก็คราฟได้นะ ไม่ต้องไปไหนไกล ได้ โอเค งั้นก็วันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ก็ไว้เจอกันใหม่นะครับผม บ๊ายบายครับ